ครับกราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพครับกระผมนายทรงเดช เสมอคำ สมาชิกวุฒิสภา นะขออนุญาตนะครับนะปรึกษาหารือท่านประธานวุฒิสภาเกี่ยวกับเรื่อง การขอความอนุเคราะห์คลื่นความถี่ครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ มูลเหตุเรื่องนี้เกิดจาก ในกรณีที่โครงการสวพบประชาชนครับท่านครับ ได้พบกับประชาชนได้รับ นะข้อปรึกษาหารือ รับข้อเรื่องที่จะขอความอนุเคราะห์ นะเรื่องของการถ่ายทอดสถานีวิทยุ นะครับทางสวทต่างๆ ต่างจังหวัดนะครับเรากราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ว่า จริงๆแล้ว เรื่องของการถ่ายทอดทีวีรัฐสภานะครับ TPTV เนี่ยไม่มีปัญหาครับท่านประธานครับสามารถรับ การถ่ายทอดได้ ทุกจังหวัด ในกรณีที่ทุกบ้านมีเครื่องรับโทรทัศน์ ที่ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานวันนี้คือเรื่องของคลื่นความถี่ครับท่านประธานครับ ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเขาจะมีสถานีวิทยุท้องถิ่น นะสถานีวิทยุท้องถิ่นทุกจังหวัดจะมีครับท่านประธานครับ แต่ประชาชนที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนาครับท่านประธาน อยากรับฟัง ข้อปัญหา อยากรับฟัง นะการอภิปรายไม่ว่าเป็นการอภิปรายใน การประชุมของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือที่ประชุมของสมาชิกวุฒิสภา ตรงนี้นะครับบางเรื่องบางประเด็นนั้นประชาชนอยากทราบครับเช่นเรื่องของข้อกฎหมายที่สำคัญ ข้อกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลง นะแต่เขารับไม่ได้ครับท่านครับสถานีวิทยุ ปัจจุบันนะครับคลื่น 92.25 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับเป็นสถานีย่อยครับ ที่แต่ละจังหวัดรับแล้วให้เปิดฟัง ในรถยนต์ครับท่านประธาน ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะรับไม่ได้ ในรถยนต์บางจังหวัดก็มีคลื่นไม่มีคลื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะขอความอนุเคราะห์ ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับ เปิดช่องทางดาวเทียม นะเพื่อให้ สถานีวิทยุ ต่างจังหวัดครับคือสวทเนี่ยสถานีวิทยุท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีคลื่นความถี่ สามารถที่จะถ่ายทอด นะ การประชุมไม่ว่าจะเป็นการประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา นะครับให้พี่น้องประชาชน ได้เปิดฟังและรับทราบ นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่เขาอยากจะรับฟังอยากจะรู้อยากจะทราบครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นนะตรงนี้นะผมจะขอความอนุเคราะห์ให้ท่าน อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับประสานไปทางกสวทนะครับ กสทช.ครับท่านโทษครับ นะเพื่อเปิดช่องทางดาวเทียม นะไปยังจังหวัดต่างๆครับ เป็นจังหวัดแม่จังหวัดแม่ข่ายจังหวัดใหญ่ก็ได้ครับเพื่อถ่ายทอดไปยังจังหวัดเล็กอย่างทางสถานีวิทยุ 92.25 เมกะเฮิรตซ์นี่นะครับเพิ่มเติมขึ้นครับขออนุญาตกราบเรียนขอความอนุเคราะห์ตรงนี้นะด้วยความเคารพครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณท่านประธานมากที่ให้โอกาสครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ